โรงพยาบาลวิมุตยกระดับ 3 ศูนย์รักษาโรคตั้งเป้าปี 2568 ดันรายได้ 1,500 ล้านบาท นายแพทย์สุวานิช เตรียมชันชูชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิมุตกล่าวว่า ปัจจุบันโรงพยาบาลวิมุตพหลโยธินมีศูนย์รักษาโรคเฉพาะทางทั้งหมด 21 ศูนย์ และในปี 2568 มีไฮไลท์ 3 ศูนย์ ได้แก่ศูนย์ปอดศูนย์หัวใจ และล่าสุดคือศูนย์กระดูกและข้อ โดยจะจัดเป็นศูนย์หลักที่จะสร้างรายได้รวมสิ้นปีนี้ให้เติบโตขึ้นตามเป้าหมายรวม 1,500 ล้านบาท มากกว่าปี 2567 ที่มีรายได้รวม 1,200 ล้านบาท โดยต้องการขายจุดแข็งด้านเทคโนโลยีความพร้อมของอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือที่ทันสมัยความสะอาดความใหม่และความรวดเร็วในการรักษาตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าคนไทย ซึ่งมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 90% เป็นชาวต่างชาติ 10% ขณะเดียวกันได้วางแผนจะเพิ่มสัดส่วนลูกค้าต่างชาติให้ถึง 30% ภายใน 3 ปีข้างหน้า โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าหลักโซนวี กัมพูชาเมียนมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศจีน โรงพยาบาลเรามีจำนวน 230 เตียง มีพื้นที่รวมกว่า 14 ไร่หากการดำเนินงานเป็นไปตามแผนคาดว่าอาจขยายตึกในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเราตั้งใจเจาะกลุ่มลูกค้าระดับกลางที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ด้วยค่าบริการจึงไม่ถูกเท่าโรงพยาบาลรัฐ แต่ก็ไม่สูงเท่าโรงพยาบาลเอกชนระดับ tier 1ซึ่งการรถปิดศูนย์โรคกระดูกและข้อล่าสุดมั่นใจว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าและยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้มากขึ้น นายแพทย์นิพัฒน์กุหลาบขาวประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโรงพยาบาลวิมุตโฮลดิ้งจำกัดกล่าวว่าการเปิดศูนย์กระดูกและข้อเป็นการเดินหน้าวิสัยทัศน์ในการสร้างระบบสุขภาพแบบองค์รวม Holistic Healthcare ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากกว่าการรักษาโรคเพียงชั่วคราวตอกย้ำวิสัยทัศน์ในการยกระดับบริการสุขภาพแบบองค์รวมด้วยแนวทาง Comprehensive Joint Care ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันวินิจฉัยรักษาฟื้นฟูเพื่อให้ผู้ป่วยกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจพร้อมรับมือวิกฤตสุขภาพเงียบ Silent Epidemic ที่กำลังลุกลามในสังคมไทยสอดคล้องกับข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ที่เผยว่าคนไทยใช้ชีวิตอยู่ในท่านั่งเฉลี่ยมากถึง 13 ชั่วโมงต่อวันพฤติกรรมนั่งนานยืนนานขยับน้อยเป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้โรคกระดูกและข้อแพร่ระบาดเงียบๆในกลุ่มคนวัยทำงานโดยเฉพาะกลุ่มมนุษย์ออฟฟิศและผู้ที่อยู่กับหน้าจอเป็นเวลานานต่อเนื่องทุกวัน เราพยายามสร้างศูนย์ความเป็นเลิศที่รวมทั้งความชำนาญการของทีมแพทย์เฉพาะทางเทคโนโลยีระดับโลก และแนวคิดการดูแลแบบเฉพาะบุคคล Personalized Care เพื่อคืนสมดุลการเคลื่อนไหวให้ผู้ป่วยขณะที่วงการ Healthcare กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุค partner สุขภาพที่ผู้บริโภคมองโรงพยาบาลเป็นเพื่อนคู่คิดด้านสุขภาพมากกว่าผู้รักษาโรงพยาบาลวิมุตจึงต้องการมุ่งพัฒนา ecosystem อัจฉริยะด้านสุขภาพเชื่อมโยงศูนย์ความเป็นเลิศเข้ากับบริการสุขภาพให้ผู้ใช้บริการเข้าถึงง่ายในทุกช่วงวัย นายแพทย์สมยศปิยวรคุณศัลยแพทย์กระดูกและข้อแพทย์ผู้ชำนาญการด้านข้อเข่าและสะโพกเทียมโรงพยาบาลวิมุตกล่าวว่าสำหรับโรคกระดูกและข้อเป็นโรคที่สำคัญมากเพราะประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Aging Society ซึ่งจะดำเนินต่อไปในอีก 10-20 ปีข้างหน้าจำนวนคนที่มาตรวจรักษาเรื่องกระดูกและข้อก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและโรคนี้ยังมาคู่กับกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs เช่นเบาหวานความดันและไขมันด้วย จริงๆ แล้วโรคกระดูกและข้อส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุหรืออายุที่มากขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดได้ทุกช่วงวัยในเด็กแรกเกิดจะมีปัญหาข้อสะโพกเคลื่อนหลุดวัยที่มีพัฒนาการจะมีปัญหาขาโก่งหรือกระดูกสันหลังคดวัยทำงานจะเกิดปัญหาจากการทำงานบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือพฤติกรรมและเมื่อสูงวัยจะเป็นเรื่องของความเสื่อมกระดูกพรุน และโครงสร้างกระดูกที่ผิดไป นอกจากนี้การนั่งทำงานถ้าเดิมนานเกินไปการก้มดูมือถือการจับเมาส์ต่อเนื่องหรือแม้แต่การยืนนานเกินควรพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อรับแรงกดซ้ำๆจนเกิดการอักเสบเส้นเอ็นตึงและข้อเริ่มสึกหรอโดยโรคกระดูกและข้อส่วนใหญ่ที่พบบ่อยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักได้แก่ โรคกระดูกสันหลังอาทิหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกระดูกสันหลังเสื่อมโรคบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาอาทิเส้นเอ็นไขว้หน้าและหมอนรองเข่าฉีกขาดรวมถึงเส้นเอ็นบริเวณหัวไหล่ฉีกขาดและโรคข้อเสื่อมทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกรวมถึงกลุ่มโรคของระบบกระดูกและข้อตั้งแต่โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเอ็นอักเสบไหล่ติดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา